ได้เยอะล้หาต่อได้ไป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 ข้าไปเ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 ไปลี่โอ้หลังเฮียเลี้ยวให้ไปเล้วพวกคตัดไปกันต้ดใกันขอบคุณมากครับไ้เดี๋ยว่าไม่ต้องพ้อก็ได้นะขยื้นทิ้งก็ได้พี่ที่ชอบเล่นโภวพลขอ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  อุ่วเฮ้ยไม่มีปืนโดนไปแล้วถือแล้วคืออะไรวะอ้าจริงอ่ะโอ้าวที่ชอได้ปืนโมอ่ะที่ถือจุดเองถืออยู่แล้วมันบอกว่าไม่มีปืนนะแต่เองถือขึ้นอะไรวะขอโทษไม่เห็นไม่เห็นน่ะแต่เปล่าแต่เปล่าไม่ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรของตัวนี้มันดีไม่ใช่เหรอวะมาโกโกยเสียสติมีเสียงติมี Let's do this. ฮะไม่คนโดนปมปืนนี้ฮะไปเดือดเลยโอุยเชี่อไปเลไปเลไปไป อีไปปืนขยะเอาข้าเอาข้านี่ใส่ไม่ดีนะบอกให้อีไปซุบหน่อยก็ดีเข้าข้างซุบหน่อยก็ดีมันกำแพงปุดบให้แล้วอ่ะไม่ซุบด้วยเอาปืนเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยโอ้โหตัวเปลี่ยนปืนกันมไง มือเร็วมากปืนอยู่ข้างๆเลยรีโหลดโนหยิบปืนเยสเร็วกว่าเยอะไอ้เหี้ยคนเนี kind of ่ยอะไรส๊อตรีโหลดไม่เก่งนอนอยู่ตรงข้างแล้วเนอนอยู่ข้างจะไปชุบมั้งเลยวะอ้าวเขาเก่งพอเขามั่นใจในฝีมือไงเจะวานเลียงไปไปชุบนคุณเล่นเป็นหมอค่ะคุณเล่นเป็นหมอหยิบปืนไปน่ารำดานมากเลยเว้ย

ยิงไปกูเก๊กูเก๊กูเกูเก๊กูเก๊กเก๊กูเกก่นก๊กูเก๊กูเกดอูเลยกูเร๊กูเก๊กูเก๊กเก๊กูเกเก็กูเก๊กูเก๊กูเพ๊กเก๊กูเก๊เกกูเกกเก๊กูเเกก

สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีก็ชู้เด็กแด้เหมือนกันชู้เด็กแด้เหมือนกันเนี่ยว่าแล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนเขาคงยิงกูยิงนะไอ้สัตว์สวยเอาดิเอาดิเฮ้ยบอยโอ้โหพนันแล้ะวัง โอ๊ยว <Okay. Okay. S 1> ่าของไทยแล้วยมาได้รอโอเคโอเคพี่ย่าเปลี่ยนกูเต็มทีอะไรวะอะไรวะ Let's <polls> do t h i อเลกีฬาเลยลืมกีฬาเลยอย่าไปเหนแตยคว่เลยจริไๆล่ยล้น่อยเอวหลบไปกันแล้ไเอาไปเจอบา ดูท้าข้าเป็นคมพลีเตอร์อีเข้าไปอีเข้าไปอีเข้าไปจริงเต็มคอดพลเธอรีไปเลยไปเลยอือนั่นแหละอือหนั่นแหละเต็มหน้าหมาหมาหมาอยไปอย่ไปจะได้ชิมอนจะตายนะเปร็ดเฟร็ดเชิมอนตายแล้วมันจะขึ้นมาแล้วเว้ยเจอดังใกล้มากงใกล้มากกินน้ำก่อนแล้วกันไม่แหละกระอรีไปา

ไปก็บ <O, God. S 1> ้าล้วไ้เย้ยเ้ยโอ้ไปนะโค้ดโอ้ยฮ่กาดีหมดแล้วหิมหมดแล้วเป็นไรวะเนี่ยเป็นไรวะเนี่ยลูกสุวเป็นไรเนี่ยอินเดียปงวอดปูเกินภาลัว ลูกก็สูยลกหัวนยังไม่ะเวยนห่สมบัติภูมิเหรอกนี่ยงอยู่รุงนี้ยังอยู่ต่อเว้ยยังไม่หายจากูงโยนโยนแป๊บนะแป๊บแป๊บ หลังๆออกหลังๆเจ็ดนะจ๊ะเสียงซิงคูดดังเลยตายไม่นานนะซิงคูได้ยิ่งย่เลยอ่ะใช่มัได้ยิ่งแย่เฮ้ยเี่ยวนี่ตีสัตว์ยิงกสัตว์จิงแม่ไอ้แค่ล่ไ้แไิมือเยวแค่ไหน้่โอเคเป็นคอมเป็นคอมหน่อ

ซ้ายตรวจขวาแต่ขวาที่ไม่ตรวจหันแบบปุ๊บปุ๊บปสมอสิบองศาอย่าง CS4 ยังไงมันเห็นใครอยู่ข้างบนแบบไรงยต่อโอ้โหขวานบบนั้นปีนมาได้วะปีนไม่โดนกินไปโดนกิปโดเอาแล้วจดี้คิวจอยจะทยังไงกับกระลุอาดนีวนี้คมนเนมามน่มเท่ี่นนคนีย แค่ไหนว่ากูไม่ซื้อปืนแนเรานี่ใช่ไม่ได้ซืด้วยซแค่กระปุที่คนทิ้งไว้ให้ฉันเองอ่รฉันเองหาไหเอาปแล้วไปล้วแมนกระปุนแมนกระปนไฟอารมณ์เหมือนใน้าวาลูกเสือแอร์เท่ามีแมนกระเพงแมนกระปุนไฟมีได้หรอวะง แต่จำเ่ยรอไม่ได้โค้ซีมีซได้เหรอขอถามเกมนั้นละค่ะมีดีด้วยเกมนี้มีดีด้วยนะมีด้วยเหรอมี่งเหรอแดงสองเฮ้ยเหมือนจะไปบีเลยมันอยู่บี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 ตรงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ <Yo S 2> ของตัวเราใช่ไหมไม่ใช่ของมันใช่ไหมไม่ใช่เฮ้ยคุณเออ่คุณดีมครับจะเอาฮิวไหมครับไม่ของตัวเองได้ด้วห <c oughs> มันมีคนมาฝั่งนี้มีนคนมาฝั่ <c oughs> งไปบางคนบางคน ย th en, ื้ย eh ยื้ยพอเตะโอ้ผมไม่ต้องไปช่วยเขาก็ได้